สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง support กันนะฮะเกมนี้เป็น Alistar support เจอกับลูลู support ฮะเกมนี้ฮะก็เป็น sup tank เจอกับ sup เลี้ยงฮะซึ่งก็เป็น matchup ที่เราเห็นได้บ่อยนะส่วน carry ก็ระยะโจมตีพอๆกันนะแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยผมยกให้ Alistar นะ Alistar น่าจะ damage แพรวๆกว่าในช่วงแรกฮะแล้ว Alistar ฮะเคลียร์วอร์ดเสร็จยืนในภูมิแล้วเดินไปทุบใส่ลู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 มี Bone Plate ฮะตัด Bone Plate ออกไปได้นะโอเค เป็นฝั่งสีฟ้าฮะที่น่าจะเลเวลสองก่อน แต่น่าจะทำอะไรไปไม่ได้ฮะเราไปดูเลนอื่นกันก่อนนะ mid lane นะเป็นเวยเจอกับซินด้าฮะก็เป็นตัว mage ทั้งคู่ระยะก็พอๆกันใกล้ๆกันนะ top lane นะวิกเตอร์เจอกับเคซันเต้ครับเป็นวิกเตอร์แกปเกมนี้เจอกับเคซันเต้ก็น่าจะได้ปั๊ม stack รัวๆฮะส่วน jungle นะเป็นวูคองเจอกับวีโก้ฮะวีโก้เดินเข้าป่ามา bot lane ยังไม่ได้ทำอะไรฮะวีโก้เดินเข้ากลางเวยโดน stun ใส่ไปต้องแฟดหลบฮะโอเค ว้าว timing แกงฮะตัดแฟดได้ดีเลยโอ้ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นกันนะสำหรับทั้งสองทีมนะไม่น่าจะยอมกันด้วยฮะ bot lane ที่ฝั่งสีฟ้าฮะดันเลนเสร็จเดินเข้ามาป่าทีมฝั่งสีแดงฮะเหมือนจะอยากได้ blue buff แต่ว่าจะดูลึกเกินไปหรือเปล่าแล้วเว่ยพยายามจะมาซ้อนเพื่อนแต่ว่าโดนวีโก้ดักจับไปฮะแล้วเสียแฟดไปแล้วด้วย Alistar ต้องแฟดมาช่วยชีวิตอะ knock up ใส่วีโก้แล้วดันวีโก้ออกไปฮะเว่ยโอเคไม่รอดนะโดนทวิตตีตายไปว้าวไม่แย่นะอันนี้ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะเมื่อกี้นี้ตัดสินใจที่จะแฟดเข้าไปช่วยเพื่อนเลยฮะสำหรับ Alistar ส่วนทวิตก็อาจจะต้องรอมี item ก่อนฮะ damage ช่วงต้นเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะสำหรับทวิตฮะอาจจะต้องรอกลับบ้านสักครั้งหนึ่งก่อนเออปกติแล้วเนี่ย sup เลี้ยงเนี่ยถ้าเจอกับ sup tank เนี่ยจะกดดันได้นะจะไล่ตีจะไล่แซวได้ฮะแต่ว่าเกมนี้ลูลูไม่ได้กดดัน Alistar เท่าไหร่น่าจะเพราะว่าเล่นคู่กับทวิตหรือเปล่าทำให้ damage อาจจะยังไม่ถึงฮะแล้ว Alistar Hex flash ไป knock up ใส่ลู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 ต้องกดแฟดก่อนเลยฮะเดี๋ยวจะโดนโมงกลับหลังฮะพุ่มสามพุ่มเนี่ยสำคัญมากนะสำหรับ bot lane เนี่ยถ้าใครโซนได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกดดันเลนได้ฮะวูคองไม่น่าจะได้นะตัดใจจะได้จริงเหรอค่อนข้างอันตรายแล้ว Alistar knock up โดนไปสองตัวพร้อมกับแทงป้อมให้เพื่อนอีกหนึ่งทีฮะ Alistar โดดเอ็กซอนอยู่ทำให้ damage ไม่พอฮะแล้วได้เหรอโอ้โหคือช่วง meta นี้เนี่ยช่วง patch นี้เนี่ยป้อมค่อนข้างแรงนะเพราะนั้นการได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้นะ <laughs> โอเคคือเมื่อกี้เขาโคตรกำไรเลยนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงอ่ะเขาแค่เดินมาตายต่อฮะ Alistar หลังจากตายก็เดินมาช่วยเวยเคลียร์ wave กลางฮะแล้วก็เดินตัดวอร์ดอันนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะสำหรับตำแหน่ง support ฮะ คือถ้าเรามีจังหวะเรามี timing เราก็เดินตัด ward เคลียร์วอร์ดฮะแต่ว่าแค่คาริต้าจัดไปหน่อยฮะ <laughs> ไม่ได้ผิดอะไรนะสำหรับ Alistar ก็ทำถูกแล้วแหละมันก็ต้องเดินเคลียร์วอร์ดเดินแบบเออไปเลนอื่นก่อนบ้างนะแล้วค่อยกลับมา bot lane นะ wave ยังไม่เข้าไงเมื่อกี้คาริต้าแค่แหลมไปฮะ เล่นได้เหมือนกันนะสำหรับใน rank อ่ะ Alistar ตัวมันค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ต้องเล่นให้ช่ำๆนะ มันไม่ใช่ตัวที่แบบใครจะเล่นก็เล่นได้อ่ะมันต้องเล่นให้ช่ำๆเพราะว่าใน fight เนี่ย ถ้าเราเล่นเก่งๆเนี่ยค่อนข้างปวดนะมีทั้ง knock up มีทั้งชนออกแล้วก็สามารถรับ damage ได้แบบโคตรจะเยอะนะมี stun ของ skill E อีกด้วย ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างครบ แต่ว่าเอาจริงเล่นยาก Alistar เป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรนะสำหรับ support มันไม่โมงอ่ะมันไม่ได้โมงเหมือนพวกนอตเหมือนพวกเร็วหน้าเนื้อปะมันต้องเข้าออกเข้าออกอ่ะเออ skill หมดก็ออก skill หมดก็ออกเรื่อยๆถ้าเทียบกับนอตอย่างเงี้ยบางที skill หมดมันไม่ต้องออกไงมันเดินไล่แปะ stack รัวๆลุงบลอมนอตอะไรเงี้ยมันไล่แปะ stack อย่างเดียวก็ได้ แล้วเดินมาที่เลนกลางซินน่าได้กลิ่นปากวอร์ดไปเจอแล้ว stun โดนไปสองตัว Alistar ตัดใจแฟดไป knock up ใส่พร้อมกับจุด ignite ฮะโอเค หวานเจี๊ยบฮะ สี่คนนะได้ที่เลนกลางแหม เดินกดสแกนเคลียร์วงเคลียร์วอร์ดฮะถ้า wave ดันไปแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแล้วก็เนี่ยอู้แล้ว Hex Flash เข้าที่เลนกลางสวยงามมากๆเวยปา fear ไปแต่ว่าไม่ถึงซิน่าฮะพร้อมกับกดซันซ้ายใส่วัวคองเข้ามา knock up ใส่แล้ว Alistar กด ulti แทงป้อมให้เพื่อนนะ อ้าว แปลก แต่นี้เนี่ยแปลกตรงที่ว่า ลูลูเนี่ยไม่สามารถที่จะกดนานหรือว่าแซวได้เลยอ่ะเออมันก็เลยทำให้ Alistar ได้เดินได้ได้เพ่นพ่านนะ กาบอทเลยนะวิดแฟตมาตีคาริสตาแตกพ่ายไป <laughs> ตายอีกแล้วอะคาริสตา จริงๆ ได้กลิ่นว่าจะมีสามต่อสามที่ bot lane หรือเปล่าแต่ว่าเว่ยกำลังจะลงมาเพราะนั้นจะเป็นสี่ต่อสามนะซินน่าตายแล้วไม่มี teleport Alistar ตันใจแฟดเข้าไป knock up สายทวิตแล้ววีโก้อ่านขาดอะ ว่าจะโดน all in ใส่เลยไปยืนดักในพุ่มมา ทำดีมากๆอะ อ้าว เขาคิดว่า สองสองไงเอาแฟดใส่เลยครับเมื่อกี้นี้กลายเป็นวิโก้อยู่ในพุ่มอ่ะ แล้วเวยไม่มีแฟดซินด้าปาดไปชิบหายฉายที่นี่หรือเปล่า Alistar ต้อง knock up ไปก่อนแล้ววูคองตันใจกด ulti น็อกกับวิโก้เช่นกันน่ะซินด้ากด ulti burst Alistar หายไป ออกเข้าไปคุกวงในมี red buff อยู่ฮะ เวยไม่มี mana นะ ว้าว ไม่แย่ไม่แย่ Alistar เห็นว่า top lane นะคาเซเต้โดนแกล้งอยู่ก็เลยเดินขึ้นมาเหมือนกันลูลูก็มาโอ้ลูลูแฟดโคตรดีมีการ teleport มาเติมเพิ่มของทางเวยอะ ว้าวว้าวว้าวใจเย็นๆเด้อ อืมวิกเตอร์ต้องแฟดก่อนนะ mana ไม่พร้อมแล้วโดน Sunstrike ไป ทวิตอยู่ใกล้ๆวูคอง Alistar เข้าไป ตัวใส่วิโก้ฮะ เริ่มเดินเกมกันละ เกมนี้ Alistar เล่นง่ายครับเพราะว่าเป็นคาริสตาด้วยสามารถเข้าไปมันใน fight ไปนัวใน fight ได้คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะตายอะเดี๋ยวคาริสตาก็ดึงเองเออเพราะนั้นเล่นง่าย ดันต่อที่เลนกลางอะแล้วก็ได้ป้อมกลางไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ส่วน Alistar ก็เดินเคลียร์วงเคลียร์วอร์ดอยู่เป็นประจำมาแล้วคาริสตาก็ยังโดนจับไม่หยุดนะ <laughs> ว้าว คือ วอร์ดแบบ ประมาณนึงเลยนะแต่ว่า position เขาแบบ ลึกสุดใจอะ จับคาริต้าได้ฮะก็ หายที่เลนกลางนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะทีมฝั่งสีฟ้าน่าจะต้องยอมไปก่อนนะเพราะว่าตัว damage อย่างคาริต้าเนี่ยไม่อยู่นะ เออ น่าเสียดายนะที่โดนจับตอน object เกิดฮะอาจจะไม่ได้โซนพื้นที่หรือเปล่า ว้าว ไอตาตันใจกด ulti วิโก้ต้อง ulti หนีก่อนแต่ว่ามีเคซันเต้อยู่ใกล้ๆอะ น่าจะได้ไป โอ้โชลูลูกกลับมาให้เพื่อนแล้วแล้วมีการ teleport มาทางของซินด้าฮะเคซันเต้ตันใจกด ulti ใส่วิกเตอร์วิกเตอร์เดินหามุมเหมือนจะแฟดแต่ว่าไม่มีแฟดนะอันนี้ทำทรงอะ นิ่งไป ไฟนี้ น่าจะ พะโล้ยายนงอะ <laughs> ยับเลยว่ะไม่ได้ต่อต้านเลยมันหนีอย่างเดียวเลย เป็นไงฮะเกมนี้ ผมบอกแล้วว่า คือ sup tank เนี่ยยังไงก็ยืนหนึ่งนะทางด้าน support ถ้าเทียบกับ sup เลี้ยงกับ sup mage เนี่ย คือถ้าเอา sup เลี้ยงกับ sup mage มาแล้วอู้ของอาตันใจแฟดเข้าไป knock up ได้สองตัวทวิตต้องแฟดหนีก่อนส่วนวิกเตอร์ยืนอยู่กลางดงฮะคาริตาไคแต่ว่าเหยียบ skill W ของวิกเตอร์ทำให้เสียจังหวะฮะ ว้าว Alistar โดนซันสไตล์ไปฮะของเว่ยลังก๊อปปี้ฮะ คือถ้าเราเล่นคือถ้าสมมติว่าเราเล่น sup sup เลี้ยงกับ sup mage อะแล้วเราไม่สามารถกดดันในเลนได้อะคือจบละมันเรียบร้อยละ ทำอะไรไม่ได้แล้วหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาทีทีมฝั่งสีฟ้าตัดใจเปิด object ครับเพราะว่าเห็นว่าทีมฝั่งสีแดงเนี่ยล่าสุดไปที่เลนบนนะไปถ่ายป้อมที่เลนบนกันมาฮะ ทีมฝั่งสีฟ้าก็ตัดใจเปิด object เลยน่าจะได้ไปด้วยครับเป็นการ rotate ที่เบลอมากๆอะสำหรับทีมฝั่งสีแดงฮะ <laughs> object เกิดข้างล่างนะแต่ว่า rotate ไปที่เลนบนกันหมดทีมเลย The fuck แปลกๆอะอันนี้ โอ้แล้วได้ดอกไม้มาด้วยฮะเรื่องของเลเวลนี่กระฉูดนะ มาบุกป่าฝ่าดงเข้ามาสำหรับ Alistar knock up ใส่วิกเตอร์ไป แล้วเหมือนกับจะเล็งๆที่ bot lane นะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าฮะ วิกเตอร์ค่อนข้างอืดนะ เอเจนเต้เข้าไป knock up ใส่วิกเตอร์มาได้ Alistar knock up ต่อวิกเตอร์ไม่มีแฟดแล้วตัดใจแฟดเข้าไป stun ใส่ซินน่าสำหรับ Alistar แต่ว่าต้องออกมาก่อนนะเพื่อนตามไม่ทัน Alistar ต้องโชว์หน่อยละ อะ ปล่อยลิฟต์ชนป้อมที่เลนกลางฮะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า เพซันเต้นี่ยังเป็นตัวที่พลังเหมือนเดิมนะ มาใน fight ทีไรนี่ fight ดูได้เปรียบแบบมากๆฮะส่วนทวิตก็โดน knock up ฮะ แตกพ่ายไปซิน่ากด ulti burst เพซันเต้หายไปฮะ แล้ววีโก้ได้กอบล่างคาริสตามาค่อนข้างแพรวๆอยู่ Alistar ไม่น่ารอดแล้วเข้ามาคุกวงในแบบนี้โอเคแตกฮะแต่ว่าได้ฮีฟที่เลนกลางแล้วก็เลนบนไปฮะ ว้าว โอ้ โอ้ของมาละ ปับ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  วิโก้เขาเล่นเว่ยเป็นด้วยว่ะ <laughs> โคตรเอา ยี่สิบสี่นาทีฮะกำลังจะเข้าช่วงท้ายเกมอะวิกเตอร์เดินมาแบบนี้ face check เข้ามาฮะหน้าหงายโอ้โหแล้วเสียแฟนด้วย <laughs> เขาฉีดมาแล้วไงเขาคิดว่าไม่มีคนอยู่อะคนอื่นแม่งยืนอยู่ข้างนอก <laughs> แตกเลยฮะ น่าจะได้บาลอนตัวนี้นะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าเพราะว่าทีมฝั่งสีแดงเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาไปกับการเคลียร์ wave ฮะ ไม่น่าจะได้มาวุ่นวายกับบาลอน ส่วนทวิตอะ ไม่มี ช็อตโชว์เลย ไม่มี ไฟที่ได้โชว์เลยฮะแบบยืนแล้วเหมาหมดทีมอย่างเงี้ยยังไม่มีเออ คือเป็นตัวที่เล่นยากนะทวิตตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นใครแบบหยิบมาเล่นกันสำหรับทวิต เออ จินน่าเดินหลุดแบบนี้วูคองเข้ามาคุกวงในแบบไวจีฮะโอ้ เดินเต้กดโค้ดมาวิกเตอร์วาง ซี ดับเบิลยู ให้แต่ว่าโอ้โห ไม่รอดฮะ โดนเผาไหม้ตายไป โอ้ยโอ้ยทวิตอะไรวะเนี่ยโอ้โห position เออ เออเอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ถ้าได้ยิงนี่แบบเหมาหมดอะ แต่แบบ ไม่ค่อยได้ยิงอะโอเคโอ้ยวูคอง ว้าว โอเค ได้อยู่ วิกเตอร์ top lane ก็สามารถเล่นได้นะเอาแก๊ปมา ทวิตอะน่าจะได้โชว์นะไฟนี้แต่ว่าไม่มี ulti ฮะคาริสตาตีวิกเตอร์ไม่หยุดแล้วดึงหอกไปไม่ตายฮะ เวบารอนตัวป้อมอยู่ฮะ Alistar อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคสวยงาม Alistar มาละ มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ววะ <laughs> แก่เกินแล้ววะ จี จี เป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ ก็เป็น Alistar ฮะที่เล่นค่อนข้างดีเกมนี้แล้วก็ มีหลายๆครั้งที่เขาทำให้เพื่อนเล่นง่ายก็คือการตัด spell ตัดแฟดแล้วก็เดินเคลียร์วงเคลียร์วอร์ดให้เพื่อนก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายฮะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของ support นะเคลียร์วงเคลียร์วอร์ดตัด spell เออถ้าใครช่ำๆหน่อยก็นับ spell ก็ได้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ